เป็นรายการหนึ่งที่รอดูมากๆ <laughs> โอ้ เป็นตาหักแท้เนาะ ว้าว มาแล้ว
อะไรครับสองพยางค์
บาฮะ บาบูน
บา บาบูนก็ไม่ให้เพราะภาษาไทยเราไม่ได้เรียกบาบูนบอไปมาไม่ได้ดอเด็กครับ ไม่ใช่ อะไรเนี่ยสัญญาว่าจะไม่ไปกดที่ไหน
ไปแล้วจ้ะ
ไปแล้วโอเคบ๊ายบายโบ
นี่มาเลยค่ะทั้งผู้จัดทั้งนางเอกโอ้โห อยากถามพระเอกว่าทำไมไม่ไปสอบนักบิน สมองก็มีอยู่แล้วเนี่ย
โซฟีชาโคเฟชยูนิชา
When you're gonna love, really love yourself. When you're gonna love, really love yourself.